อ่ะพี่น้องครับ ลมแห้งครับ กินเร็วจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อืม ซ่อมแต่กล้องพี่น้อง เอายี่สิบนาทีเพื่อไว้สูตรสุด โอ้ ต้มเปื่อยโพดพี่น้อง มันเป็นหอยจอยเด้ ถ้าต้มโดนมันสิจอย หัวมันรีบเขา พี่น้อง บ่เอาหอดก้นมันเนี่ย บ่มัด อืมเอาดีบ่ คนสวัสดิ์ ขยอมันของมาแล้วมันเปื่อย นั่น นะพี่น้องไหม เบิ่งคักๆบรรยากาศนะครับหาไซใดครับพี่น้อง มีที่นี่ที่เดียวบ้านหนองจอกโอ้มีหลายหม่องอยู่เด้อ แสบแก้วเด้อเด้อพี่น้อง เมื่อรุ่นจะมาหุ้มงุ่มน้ำมูนี่ละสดกว่ากัน อืม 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 เอา อีกสามคำพี่น้อง อิ่มกันเลยแล้วกระโดดน้ำเลยบ้าเนี่ย บ่ได้บ่ได้ลอยน้ำมาจากปีแล้วบ่มามันก็ไปขับแท็กกันพี่น้อง มันถึงยี่สิบกว่าปีพี่น้อง เจ้าอย่าไปลบอยู่ข้างใน มันเป็นแนวนะครับต้มดนเนี่ย ต้มต้มดนหัวมันรีบเข่าอะพี่น้อง ใส่ไปในแก้วนี่แหละครับพี่น้อง ดูเอาส่งมาเนี่ย นี่ครับเป็นก้อยเลยบัดเนี่ย เอาสดให้เบิ่งนะครับ เบิดแล้วล่ะครับนี่เอา ลงไป นี่ครับ เอาบัดเนี่ย พี่น้องครับนี่ อืม เอา โอ้ ความห่อนกำลังมาแล้วพี่น้อง อืม อืม เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม พอกันเข้านาครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขนครับผม คักนะฮะต้มหอยนะฮะหอยโขงไง บรรยากาศประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว ครับผม โอ้ กินน้ำก่อนพี่น้องครับ อ๋อบังหนึ่งไงนะพี่น้องครับ เกือบ ตั้มแม่น้ำเจ้าพระยาคนละ เพิ่มไงพี่น้องครับ เดี๋ยวเรื่องมากว่าพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปนั่งกินอยู่หันในของป่าจอยครับ ว่ามันก็เยอะคน กูก็กินคลิปสร้อยจุกกับพี่น้อง ว่าน้ำไปเบิ้งฉบับกันนะพี่น้องเด้อ อย่างนี้เลย โอ้ โอ้ เอาคือมาไปพ่อแม่ โอ้ โอ้ ว่ามันเลิกพี่น้อง นี่ครับ เราต้อง อ่า โอ้ อ่า พอกันไหมครับผม